ใครชวนไปนะ สวัสดีเพื่อนครับ
โอ้ เรียนไง
วันนี้ว่างงานครับ ว่างงานก็แวะมาดูอาจารย์เขาทาสีครับ
โอ้ อาจารย์ ท่านประธานทางเอง
เอ็งทาให้มันดีๆได้ไหม ทาให้มันดีๆหน่อยอย่าทำเล่น
พี่ต้องการอะไร พี่ต้องการอะไร
ทาอยู่สามวันแล้วยังไม่เสร็จอีก
สอง
อย่างนี้แหละรายวัน
สองวัน
แต่ถ้าเป็นงานเหมานี่วันเดียวเสร็จนี่ใช่ไหม
เสร็จแล้วเนาะ งานของ
งานหลวงครับ
ถือกล้อง
คืออะไรนะ อยากโดนงัดหน้าไหม
เนี่ยไม่สบาย เป็นครูแก จง ตามปี
เฮ้ย คนดังเนาะ
อะ
คนดังไง นี่ครับ อ๋อให้ไปเรียนไม่ไปครับ
ไปอาทิตย์หน้าเลยนี่
พ่อแม่ให้ไปเรียนไม่ไปครับ
ครูโทรมาตาม
ครูอะไรโทรมาตาม
ครูที่ปรึกษาอะไรครูพิจารณี
ครูมาใหม่วะ
พ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย ไปที่ไหนจะไปซื้อบริการ โตจะไป
จ่ายค่าเทอมเสร็จไม่ไปเรียนครับหนีเรียน
อ๋อ
อยากเอ่อลองออกมาใช้ชีวิต ทีนี้เริ่มคิดได้แล้วครับเริ่มอยากไปเรียนคืนนะ
เนี่ยอยากเจอตะกร้อกับพี่แล้วเนี่ย
ที่
เขียนแล้วตัว
ไม่ได้แล้วนี่พุงขึ้นอีกแล้ว พุง
พุงขึ้นก็ พุงขึ้นก็ติดได้
ไม่ไหวไม่ไหวมันเหนื่อย
พี่จะเกษียณแล้วเหรอตัว
โอ้ยพี่ไม่เกษียณหรอก
อยากโดนเต็มรอบใส่
เดี๋ยวให้ทาสีเสร็จก่อน สามวันแล้วครับทีนี้กำแพง อบตครับ ยังไม่เสร็จครับ
โตให้คุ้ม นี่ให้รับ
ฮะ เออ ถ้ารับเหมาเสร็จไปแล้วเสร็จตั้งนานแล้วแหละเสร็จตั้งแต่วันวันแรก
นี่วัดไม่มันได้ได้ต้องล้าง
ยีล้างเอามือล้างวะไม่ใช่เอารถดับเพลิงมายิงอ่ะ
ยิงก็เอาอันนั้นใส่
เออ
เข้างาน
เขาหักไหม
ไม่หัก หมดหมดแต่รอลูกพี่ครับ ลูกพี่หมดเข้าห้องน้ำ ดูเป็นกล้องนั่น งานไม่ได้เลย
หยาบมากครับงานนี้ ไม่ผ่านครับไม่ผ่านสายตาผมเลยอ่ะ
เราดูตอนเสร็จเราดูตอนเสร็จ
โอเคโอเค
อึ้งทึ่งตะลึงคนด่า หาได้สวยกว่าเมียพี่เอา ที่เราดู
เองทาดีๆแล้วกันนะฟิล์ม เขาไม่จ่ายตังค์นะเว้ยไม่ผ่านเลยเขามีคนมาตรวจงานนะเว้ย
ไปตรวจงานพี่เหรอ
พี่อะไรก็ พนักงานเขาเลย
นู่นท่านประธานอยู่นู่นผสมสี
ท่านประธานชื่ออะไร
ท่านประธานเฉิน
เฉินนะ
เอาพี่โตไม่เอา ไม่ท่านประธานดูเขามาถ่ายมันดัง เมื่อที่ตามมาถ่าย
แล้วเรื่องมันรู้จักเรื่องมันเรื่อง
นี่จะห่อกลับบ้านอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้ตายหาแล้ว
เอาไปทาห้องน้ำเนาะ
เฮ้ยของหลวงนะเว้ย อย่ามาล้อเล่นนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้นะเงียบแล้วเนี่ย
เนี่ยก็พันเลย
นี่เนี่ยคือมันเบื้องต้นมันทำอะไรไม่ได้
อาจารย์อู๊ดไปไหนวันนี้
จานอุด จานอุดอารมณ์ไม่ดี เครียด
นี่ครับนักเรียนครับนักเรียนสายพันธุ์ครับ
ไปงานเขาไปขัดยายจนสาว เขาไม่เชื่อเราว่านักเรียน
ไม่เชื่ออะไรคือเองไม่ไปเรียน
ดูหน้าตาก็รู้แล้ว หน้าตาเหมือนสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
พูดใหม่ดิ
หน้าตาเหมือนสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
ไอ้ยังรอเลยวะ
หน้าเด็กแล้ว
เออหน้าเด็กที่หายเลยเหี้ย
แล้วนี่ไม่ไปเล่านักเรียนเลยก่อนเดี๋ยวครู คือเมีย
อะไร
คือเมีย
อะไร
นี่ไม่เล่าอ่ะสาวตัวฉี่
ไอ้เองไง
พี่
เองก็ชอบใส่ร้ายในคนอื่น
โอ้ย พี่อะโอ้ได้แล้ว เออพี่โยนให้โอ้คนเดียวเลย
เออเองเองคนเดียวมันมาโยนอะไรให้พี่ นี่ครับไม่ธรรมดาครับ จ่ายค่าเทอมเสร็จไม่ไปเรียนครับรวยครับ
รวยแต่เขือ
รวยอะไรนะ
รวยแต่เขือ
รวยแต่เขือ
เขือแต่ มันจะพี่ครับทำงานจะพี่ โอ้ยหยุดถ่ายได้แล้วนี่นะ
อะไร
เขือไหม
เองคนหล่อเกินทำไมวะ นี่อะไร
ถุงอุปกรณ์
เลยนอนไหมเมื่อคืนนี่
นอนแต่เมื่อวานก่อนไม่ได้นอน ของก็ดีจริง
ไปเรียนวันไหนนี่
แบนที่หน้า
ไปอาทิตย์หน้า
ครับ เดี๋ยวมสอง
เออมมสองไงเว้ยมสองครึ่งเหรอ
ครูเขา ครูคิดถึงไงเขาเขาโดนรักเรา
ไม่ใช่ครูเขาไม่ได้คิดถึงหรอกเขาเป็นเป็นห่วงอนาคตเอง
ครู ที่โรงเรียน
ไม่เขาไม่อยากเห็นเองมาทาสีแบบนี้ไงมันมันร้อนไง
เออดำหมดเลย
เออ
ดำลูกเหม็น ไม่หรอกเป็นห่วงเรียน พี่จะถ่ายทำไมนี่นู่นทำงานพี่เนี่ย
งานพี่อะไรไม่มีรถเข้าเลยวันนี้นี่ ติดตามชีวิตเองหนึ่งวันในวันนี้
เนี่ยดับบ่อยชิบหายเลย จบแล้วเนี่ยเนี่ยแล้ว อูน้อง
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ท่านประธาน คือกัดกัดสักมันเบิ่มเพิ่งน่ะ
ไม่
รู้กัน แม่มือปวดเนี่ยปวดเนี่ยปวดผม ขนาดปันซีบายได้นี่
เกี่ยวกับ
ผมมันเลย มือซีบายนะคือ
ทำอะไรต่อฟิล์ม รอสีแห้งเหรอครึ่งวันอีกเนี่ยรอสีแห้งประมาณครึ่งวันครับ
นู่นถ่ายท่านประธานว่า
ถ่ายไรถ่ายคนดังแหละนี่
หาตัดยูคามาขายกดราคาโตเลย
กดราคายังไง
เอ้ยใช่ ดึงดึงราคาจากที่เลย
เอาไปขายที่ไหนจะไปเอาไปขายที่ไหน
ยังไม่ได้ไปตัดเลย
นี่ก็ต้องมาขายพี่เหมือนเดิมไปไปตัดไป
กันมาถูก
พันห้าสิบบาท
อยู่เนาะ
นี่
ส่วน ขับรถพอไปจบเลย เออ
เกินนะเนี่ยโอ้โห
คืนอะไรสิบสองสองนาทีแล้ว
รอนะที่จะไม่เอาไปตัดตรงตัดต่ออะไรบ้างเลย
ไม่มีตัดต่อครับสดๆครับ
กล้องก็ไม่ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์ให้เลย
ไปไปเรียนอาทิตย์หน้าจริงนะ เออพี่จะได้โทรไปบอกครู
เสีย
บอกผอเลยแหละผอชื่ออะไรนะ รู้จักไหมชื่อผอ อย่าบอกนะไม่รู้จัก
อะไรวะ นายอะไรวะ
พี่บอกแล้วให้ไปเรียนไปเรียน ไปก็ไม่เคยถึงโรงเรียน เรื่องจริงไหมนี่เรื่องจริงไหม
ถึง
เออยอมรับหน่อย
บางวันก็ไปถึงแต่ว่าเข้าโรงเรียนเสร็จปุ๊บพอเขาเข้าแถวก็ออกมาแล้วก็ไปเลย
เอ้ามันออกไปได้นะออกได้อยู่นะ
ผมก็ขับออกไปเลยเขาถึงเขาก็เช็คขาดเช็คอย่างนี้
รถนาอะไรบางอย่างนะถูก
คนดังครับ ขึ้นรถไหน
แต่เราจีโต๊ะพองอลัมก็เบก
ชิบหายรถนั้นครับ
เนี่ย หัวอุปเปลี่ยนหมด
นะพยายามทำไมได้บริกนี่นะ
เนี่ย
เออ
มันไปเบกเหรอ
ไม่ทีนี้ ดอกบริกนี่กันดักลังโซ่นี่
มันไปเบก
ดักยางเวฟ
เตี๋ยว
น้ำเงินดะ
จีมัวจีเจี้ยเองนะอะไรโยจะพูดตุ๊บตัว
จับมือให้น่ะก็ปรึกไม่เคยใส่มุดน้องยางรถ
อนุเด้งอาบอนซีลวดนะเวจับ ยี่โอตสุที่มือดังเลย เออ อุจจาระเจียต่อ จับยาม
จะอาจารย์จางเวได้งูจุก
โอ้
แต่บางจอนตุกเตี้ยแต่ บางยอกองมุกเวฟซิมเงินเดี๋ยวอดื่มเดี๋ยวลำต่อ บวกกี่เราเยอะจรอง
ดี
มิว
เงี้ยหนึ่งมิวนะพอจรองแค่นี้
นี่นี่ใส่อะไรในกระเป๋ากางเกง ทำไมเบาะมันขาดอ่ะ ฮะ
มันจะใส่
เอ้ยพวกเองนี่ไปแปลเอ้ยว่าไอ้นี่
มันดี มันดี
ที่เสียแล้ว
อันเยอะเยอะอันนี้เรียกมา
บริสุทธิ์
กลิ้ง
เย้
เรียกกลิ้ง
กลิ้งลูกกลิ้งเวลาลูกกลิ้งเร็ว
เย้ไอ้เรียบแต่ไอ้เลี้ยงหน้า
เรียกมาเรียก
เต
ศิลปะได้เรียนไห้มศิลปะน่ะ
ลูกลิงที่เรียบไอ้ก็โอบติดลี่แต่
ล้างเสร็จยัง
ไม่ต้องล้าง มันแข็งครับ
อย่าพูดเรียบ
ไปแช่ก่อนวะ เป็นไงอาการเป็นยังไง มันขาดหรือว่าอะไร ฮะ
เนี่ยเป็นไข้เลยเมื่อวานไม่ได้
เป็นไข้เหรอ ทำงานที่นี่เป็นไข้
เฮ้ยพี่แล้วไอ้มวย จบจากทำ เองเราหยุดหยุดจบจาก
อะไรเอง
ว่าเก็บอะไรคือการไอ้ตุกรุ่งเพื่อที่นี่
อะไรเอง
เก็บ อะไร เราเก็บอ้อย
อยากสาวสกูแต่ไม่เห็นครับแต่ไม่มีมือจับ
ยังเคยเห็นหรอ
แล้วแต่ก่อนอาบน้ำให้ตาโอ้ ดูดู นานไปทำงาน
ไปไหน
ทำงาน
ทำงานเหรอเอ้ยเขาคีบเองช่างเองคีบเอง
แล้วพี่ก็รอจะไปจ่ายตังค์
นี่มาถ่ายคนดังเลยนี่
ดังเลย
เอาปิดคลิปให้หน่อยเด้อ
ปิดไง ปิดไง เดี๋ยวปิด
ไหนไปทาตรงไหนตอน
เรามาเลยไปเรื่องเรา
ว่าอยู่สี่สองสอง
เปิดน้ำใส่ลึกๆเองให้มันเปียกนี่
ลูกค้ามาแล้วฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ